A shot in the dark, a past lost in space.
คุณรู้จักไวรัสตับอักเสบบีกันไหมครับ
รู้จักโรคไวรัสตับอักเสบบีไหมคะ
ก็พอจะได้ยินชื่อมาบ้างค่ะ
Oh no, I don't know. รู้จักค่ะ
ไม่รู้จักครับ
ไม่รู้จักเคยเรียนตอนสุขศึกษาแต่ลืมไปแล้ว
รู้จักครับ ไม่รู้จักครับ รู้จักครับ
ไม่รู้จักครับผมไม่เป็นหมอ
อย่าอย่ารู้จักโรคไวรัสตับอักเสบบีไหมคะ
รู้จัก
มันคืออะไรคะ
คือโรคอย่างหนึ่งมั้ง
อาการอะ
ไม่รู้อะ
ก็ ในความคิดของหนูก็มันห่างไกลเพราะรู้สึกว่ายังไม่แก่เท่าไหร่
ฮะรู้จักมันเป็นยังไงอะคะ
ก็ติดต่อทางแบบน้ำลายหรืออะไรเงี้ยกินแก้วเดียวกันหรืออะไรอย่างงี้หรือ
โรคเนี่ยสามารถติดทางน้ำลายได้ไหมคะ
ไม่ได้มั้งครับ
อาการเป็นยังไงคะ
รู้แต่ว่าร้ายแรง
ก็คงปวดท้องมั้งครับ
ว่าปวดตับดิ
เอาเหรอเขาปวดตับแล้วนะฮะ
มันติดต่อทางน้ำลาย
เชื่อป่าวว่าโรคเนี่ยสามารถติดกันทางน้ำลายอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ทราบครับ
ไวรัสตับอักเสบบีเป็นโรคชนิดหนึ่งที่เกิดจากเชื้อไวรัสเข้าไปทำลายเซลล์ตับและก่อให้เกิดอาการอักเสบขึ้น ซึ่งในผู้ป่วยบางรายนะครับ เชื้อไวรัสเนี่ยอาจจะนิ่งเป็นปีๆทำให้ผู้ที่ติดเชื้อไม่รู้ว่าตัวเองนั้นกำลังป่วย อีกทั้งเชื้อไวรัสตัวนี้ยังสามารถแบ่งตัวได้อย่างรวดเร็วในเซลล์ตับ และในที่สุดก็จะส่งผลให้เซลล์ตับนั้นเกิดอาการอักเสบและถูกทำลายในที่สุด
แล้วที่เขาบอกว่าโรคเนี่ยสามารถติดกันทางน้ำลายเชื่อเปล่า
จริงเหรอพี่
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้
ไม่ไม่รู้เลยเหรอเชื่อมาว่าโรคเนี่ยสามารถติดกันทางน้ำลายได้
จริงเหรอ
ถ้าสมมติว่าแฟนเราเนี่ยมีเชื้อไวรัสตับอักเสบบีแล้วแบบงองแงงอ่ะตัวเองจูบเขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเรามีวิธีหลีกเลี่ยงไงอะคะ
เลิกกันเถอะ
ไม่เป็นไรหรอกก็จูบก็จูบได้
ได้รักแฟนนะคะ ว่าเราอ่ะจำเป็นต้องจูบกับแฟนที่มีเชื้อไวรัสนี้อะค่ะ เรามีวิธีหลีกเลี่ยงยังไงอะคะ
ก็คงต้องไปหาแฟนใหม่อะครับ
ก็คงต้องลองครับว่าเป็นแล้วอาการเป็นยังไง
ความคิดต่างกันเหลือเกินนะคะเนี่ยแฟนเราอ่ะโอ๊ยรักมากงองแงงอะไรอย่างเงี้ยทำไงอะ
ความรักครับทำได้ทุกอย่าง
คุณรู้หรือไม่ว่าเชื้อไวรัสตับอักเสบบีสามารถติดต่อกันได้ทางสารคัดหลั่งทุกชนิด แต่จะไม่สามารถติดต่อกันได้ทางลมหายใจ อาหาร น้ำดื่ม รวมถึงการจูบกันด้วยครับ ยกเว้นซะแต่ว่าคุณเนี่ยจะมีบาดแผลในช่องปากนั่นเองครับ คุณเคยเป็นกลากเกลื้อนกันไหมครับ
รู้จักโรคกากเกลื้อนไหมคะ
รู้จักครับอันนี้รู้จักครับ
รู้จักครับรู้จักดี
แสดงว่าเคยเป็นกันสองคนเลยใช่ไหมคะ
อ๋อเพื่อนเป็นครับ
อ่าไม่บอกดีกว่าครับตรงนี้
ก็อ๋อค่ะแล้วรู้จักโรคกากเกลื้อนไหมคะ
รู้ครับ
เคยเป็นเหรอคะ
ไม่ไม่เคยครับ
รู้จักกากเกลื้อนไหมคะ
รู้จักครับ
เคยเป็นไหมคะ
เป็นมั้งครับ
ไม่เคยค่ะอาบน้ำทุกวัน
ไม่เคยครับอาบน้ำมาแล้วสี่ห้าเวลา
รู้จักโรคกากเกลื้อนหรือเปล่า
รู้จักรู้จักรู้จัก
เคยเป็นใช่ไหมคะ
เพื่อนเคยเป็น
จริงเหรอ
อันนี้จริงๆนะจริงๆนะเคยมีเป็นถึงขนาดแบบใหญ่มากอะกลางหลังขนาดเนี้ย
เคยเป็นกากเกลื้อนไหมคะ
น่าจะเคยนะ
อุ้ยไม่น่าสวยขนาดนี้เป็นกากเกลื้อน
ค่ะรู้จักค่ะ
เคยเป็นไหมคะ
No ไม่เคยเป็นค่ะไม่เคยเป็นแน่นอน
มาเที่ยวดึกๆอย่างเงี้ยกลับไปอ่ะเมาขี้เกียจอาบน้ำเคยไหมคะ
ก็มีบ้านในส่วนใหญ่ไม่เป็นครับส่วนใหญ่ก็อาบน้ำ
แล้วเคยไหมคะแบบเมาเมาเนี่ยเที่ยวดึกๆเลยกลับบ้านไปไม่ยอมอาบน้ำเนี่ยเคยไหมคะ
ปกตินะครับ เป็นบ่อยมากครับ
แล้วแบบไม่รู้สึกแบบอุ้ยคันๆผิวหนังบ้างเหรอ
ไม่ครับตื่นมาค่อยอาบก็ได้ครับ
โรคกลากเกลื้อนนะครับถือเป็นโรคยอดฮิตของเมืองร้อนอย่างประเทศเราเลยก็ว่าได้นะครับเพราะด้วยประเทศที่เป็นภูมิอากาศร้อนชื้นก็เลยทำให้คนเนี่ยเหงื่อออกง่ายอีกทั้งกลากเกลื้อนยังเป็นโรคที่พบได้ทุกเพศทุกวัยอีกด้วยครับ ซึ่งวิธีการที่ให้รู้ได้ว่าเป็นกลากหรือเกลื้อนกันแน่ก็จะต้องไปพบแพทย์นั่นเองครับซึ่งแพทย์ก็จะทำการขูดเอาผิวหนังบริเวณที่เป็นโรคเนี่ยไปส่องกล้องพิสูจน์กันต่อไปครับ
ถ้าสมมติว่าแฟนเราที่เป็นผู้หญิงเรากำลังจะแบบอาจี้อาจี้กับแฟนอยู่แล้วพอถอดเสื้อมาเฮ้ยหลังเป็นแผ่นอะไรขึ้นเนี่ยเราจะทำยังไงอะคะ
ปกติปิดไฟครับไงก็ไม่เห็นครับ
อย่างแรกเลยต้องแกะก่อนครับลองดูว่ามันคืออะไร
อ่าแล้วถ้าสมมติว่าเรากำลังจะแบบอะไรกับแฟนอย่างนี้แล้วแบบเปิดแผ่นหลังมาค่ะเจอแผ่นแผ่นแผ่นนุ้ยแผ่นเชื้อรงเชื้อราอะไรหรือเปล่านะคะเราจะมีวิธีหลีกเลี่ยงและป้องกันยังไงคะ
เข้าไปในห้องน้ำนะคะเอาน้ำยาอุทัยหยอดในโถส้วมค่ะแล้วก็บอกประจำเดือนมาค่ะ
ไอ้เป็นแผนที่ฉลาดและล้ำลึกมากเลยนะคะคืนหนึ่งเนี้ยคุณอย่ามาอาจิอาจิกับแฟนเลยแล้วแบบเปิดหลังไปแผ่นอะไรอ่ะสาหร่ายซีโกะหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณจะให้แฟนทำยังไงคะคุณจะช่วยแฟนยังไง
ตอนนั้นมันคงทำอะไรไม่ได้แล้วตอนเช้าค่อยว่ากันแล้วกันเออ
เราเราแบบไม่กลัวติดแบบอุ๊ยตายละจะเป็นกากเกลื้อนตามเปล่าเนี่ย
เขาใส่เสื้อก่อนอะไรอย่างงี้
อ๋อเน้นช่วงล่างไม่เน้นช่วงบนเองนะคะแฟนเราอย่างเงี้ยเอ้ยเป็นโรคกากเกลืออะไรอย่างเงี้ยเรามีวิธีบอกเขาและรักษาไงอะคะ
ก็ไปปรึกษาหมอหาหมออะไรอย่างเงี้ยครับก็รักษา
คิดว่าอาการเป็นไงคะ
น่าจะคัน
คันคันคล้ายๆสังคังหรือเปล่าคะ
อันนี้ไม่เคยเป็นต้องลอง เคยเป็นไหม
ไม่เคยค่ะ ไม่อยากลองเป็นนะคะณจุดนี้นะคะ
ก็เอาอะไรที่มันหันหน้าหันหน้าให้กันอย่างเดียว <laughs> อย่าไปหันหลังให้เขา
ว่าอุปสรรคมีมากเท่าใดก็จะยอมฝ่าฟันมันไปนั่นเองนะคะ
ไล่ไปทายาหาหมอ
นี่เอะอะก็จะตรงๆอย่างเดียวเลยนะคะเนี่ย
แหมเขาก็ต้องรับเราที่เป็นเราให้ได้สิครับ
คุณรู้หรือไม่ว่าหากคุณต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเพื่อนของคุณที่เป็นโรคกลากเกลื้อน วิธีการง่ายๆนะครับในการดูแลตัวเองเบื้องต้นก็คือหมั่นรักษาความสะอาดของร่างกายอยู่เสมอ อีกทั้งยังควรหลีกเลี่ยงการใช้เสื้อผ้าและเครื่องนุ่งห่มร่วมกันด้วยครับ